ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรพรพรรณ ไพบูลย์วัฒนชัยนะคะ รองกรรมการผู้จัดการหัวหน้าสายงานพัฒนาธุรกิจรายย่อย บลจ. Principal ในวันนี้นะคะ ทางบลจ. Principal จะมาขอนำเสนอตัวกองทุนเปิด Principal China Technology ณ วันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าบริษัทเทคจีนสามารถก้าวขึ้นมาสู่ความเป็นผู้นำเทคในระดับโลก รวมถึงการคาดการณ์ประเทศจีนมีโอกาสที่จะเติบโตและเป็นผู้นำทั้งทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านเทคโนโลยีของโลก การที่จะขึ้นเป็นผู้นำเศรษฐกิจและเทคโนโลยีนั้น จะมาจากการผลักดันและสนับสนุนจากทางภาครัฐ โดยเฉพาะแผนยุทธศาสตร์ชาติจีนฉบับที่ สิบสี่ ที่สนับสนุนและพัฒนาทางด้านนวัตกรรม เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ รวมถึงการกำหนดเป้าหมายการเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีของโลกในปี สองพันสามสิบห้า รวมถึงเศรษฐกิจจีนมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งมาจากการขับเคลื่อนการบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก ซึ่งประเด็นนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนให้บริษัทเทคจีนที่ให้บริการสินค้า เอ่อ ทางด้านเทคโนโลยีมีโอกาสเติบโตได้เป็นอย่างดีในอนาคต กองทุนเปิด Principal China Technology เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในกองทุน อี ที เอฟ ที่ลงทุนใน สอง ดัชนี ในธุรกิจที่ครอบคลุมนวัตกรรมเทคโนโลยีของจีน โดยลงทุนใน สอง ดัชนี คือ ฮั่งเส็ง Tech Index และ Star ห้าสิบ Index โดยลงทุนผ่านกองทุน iShares ฮั่งเส็ง Tech อี ที เอฟ และกองทุน KraneShares เอส เอส อี Star ห้าสิบ Market Index อี ที เอฟ ซึ่งจะทำให้ผู้ลงทุนสามารถลงทุนในหุ้นเทคจีนได้ครบทั้งตะกร้า และลงทุนเพียงกองทุนเดียวที่จะสามารถลงทุนได้หุ้นขนาดใหญ่ Giant Tech และหุ้น เอ่อ ที่มีโอกาสเติบโตในกลุ่มที่เป็น สตาร์ทอัพ ค่ะ ในวันนี้นะคะ ทางบลจ. Principal จะขอนำเสนอตัวกองทุนเปิด Principal China Technology ซึ่งจะเป็นกองทุนที่ให้ผู้ลงทุนสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนที่เติบโตไปพร้อมกับการเติบโตของบริษัทเทคโนโลยีของจีน กองทุนเปิด Principal China Technology จะเปิดเสนอขายในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม และกองทุนนี้จะเป็นอีกหนึ่งกองทุนที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ลงทุนนะคะ